เมื่อภาระบ้านกลายเป็นปัญหาใหญ่ คุณไม่ใช่คนเดียวที่กำลังเผชิญหน้ากับเรื่องนี้ วันนี้คนขายบ้านมีทางออกและทางรอดสำหรับคนที่ผ่อนบ้านไม่ไหว มาให้ฟังกันแบบหมดเปลือก
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะพาทุกคนไปเจาะลึกทุกเรื่องราวของการซื้อขายบ้าน ทุกกลยุทธ์ที่จะทำให้คุณได้บ้านในฝันไว้ในครอบครอง
และนี่คือรายการคนขายบ้าน รายการที่จะทำให้เรื่องบ้านกลายเป็นเรื่องง่าย และการซื้อขายบ้านไม่ใช่เรื่องน่าปวดหัวอีกต่อไป ดิฉันหนูออนคนขายบ้าน
และผมกอล์ฟคนขายบ้าน เตรียมตัวให้พร้อม เพราะหลังจากนี้คุณจะมองการซื้อขายบ้านเปลี่ยนไปตลอดกาล วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้ออะไรดีครับหนูออน
วันนี้เรามีเรื่องที่หนักใจ และอาจจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ นั่นก็คือ ปัญหาการผ่อนบ้านไม่ไหวค่ะคุณก๊อฟ
ปัญหานี้เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจจริง ๆ ครับ แต่ถ้าเรามีสติแล้วรีบหาทางออกก็ยังมีโอกาสที่ดีอยู่นะครับ
ดีเลยค่ะคุณก๊อฟเพราะหลายคนอาจจะรู้สึกท้อใจจนไม่กล้าทำอะไรเลย อยากให้คุณก๊อฟช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่า ถ้าเรารู้ตัวว่าเริ่มผ่อนบ้านไม่ไหวแล้วเนี่ย สิ่งแรกที่เราควรทำคืออะไรคะ
สิ่งแรกเลยนะครับ ที่คุณนูออนบอกว่าอย่าเพิ่งท้อใจเนี่ยถูกเลยครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ อย่าหนี สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ รีบปรึกษาธนาคารทันทีครับ อย่ารอจนถูกทวงถาม เพราะการที่เราแจ้งปัญหาล่วงหน้าเนี่ยมันแสดงให้ธนาคารเห็นว่าเรามีความตั้งใจที่จะแก้ไขหนี้จริง ๆ ครับ แล้วธนาคารส่วนใหญ่ ก็มีนโยบายช่วยเหลือลูกค้า และพร้อมที่จะหาทางออกที่ดีที่สุดร่วมกันอยู่แล้วครับ
เป็นแนวทางที่ดีมากเลยค่ะ แสดงว่าการเข้าไปคุยกับธนาคารเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมคะ แล้วก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกับธนาคารเนี่ย เราควรเตรียมข้อมูลอะไรไปบ้างคะ
ถูกต้องครับ การเข้าไปคุยตั้งแต่เนิ่นๆ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดครับ ก่อนจะเจรจาเนี่ย เราควรจะรวบรวมข้อมูล และวางแผนให้พร้อมก่อนครับ เช่น ยอดหนี้คงเหลือ จำนวนงวดที่เราค้างชำระ สาเหตุที่เราผ่อนต่อไม่ไหว รวมถึงรายได้และรายจ่ายในปัจจุบันของเราด้วยครับ การมีข้อมูลที่ชัดเจนแบบนี้จะช่วยให้ทั้งเราและธนาคาร หาทางออกที่เหมาะสมได้ง่ายขึ้นครับ
ถ้าอย่างนั้นพอไปถึงธนาคารแล้ว เราจะมีทางเลือกอะไรบ้างคะในการเจรจาปรับโครงสร้างหนี้
ธนาคารก็มีมาตรการหลายอย่างที่จะช่วยเหลือเรานะครับ ที่น่าสนใจก็มี พักชำระหนี้ เราอาจจะขอพักการชำระเงินต้น หรือดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาสั้นๆ เพื่อให้เรามีเวลาฟื้นตัวทางการเงินครับ ขอลดอัตราดอกเบี้ย เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ช่วยลดภาระค่าผ่อนในแต่ละเดือนของเราได้ครับ ขอขยายระยะเวลาผ่อนชำระ การยืดเวลาออกไปจะช่วยลดจำนวนเงินที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือนครับทำให้เราผ่อนต่อได้ไหวขึ้น รีไฟแนนซ์ถ้าธนาคารเดิมไม่มีข้อเสนอที่ถูกใจ เราอาจจะลองพิจารณารีไฟแนนซ์ไปธนาคารใหม่ ที่ให้อัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าได้ครับ
โอ้โห มีทางเลือกตั้งหลายทางเลยนะคะ แต่ถ้าลองทุกทางแล้วยังแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆล่ะคะคุณก๊อฟ มีทางเลือกอื่นอีกไหมคะ
ครับ ถ้าลองทุกมาตรการแล้วยังไม่สามารถช่วยได้จริง ๆ เนี่ย เราอาจจะต้องพิจารณาทางเลือกอื่น ที่ต้องใช้การตัดสินใจที่เด็ดขาดหน่อยครับ นั่นก็คือ การขายบ้านเพื่อนำเงินมาปิดหนี้ครับ ถึงแม้จะเป็นวิธีที่เจ็บปวด แต่ก็ถือเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าปล่อยให้บ้านถูกยึด แล้วขายทอดตลาดในราคาที่ต่ำกว่ามูลค่าจริง ๆ ครับ
ฟังแล้วเข้าใจเลยค่ะ การเผชิญหน้ากับปัญหาอย่างมีสติ และเรียบหาทางแก้ไขคือหนทางที่ดีที่สุดจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องเลยครับคุณนูออน อยากจะย้ำให้ทุกคนทราบนะครับว่าเราไม่ได้อยู่คนเดียว ธนาคารพร้อมที่จะรับฟังและให้ความช่วยเหลือเสมอครับ ขอแค่เรากล้าที่จะเข้าไปคุย และหาทางออกร่วมกันครับ
ขอบคุณคุณก๊อฟมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคำแนะนำดีๆ ในวันนี้ เป็นประโยชน์กับหลายคนมาก ๆ เลยค่ะ
อย่าลืมนะครับว่า เรื่องบ้านไม่ใช่เรื่องยากอย่างที่คิด ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง
หากใครมีคำถามข้อสงสัย หรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับบ้านในประเด็นไหนเป็นพิเศษ สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลย
สำหรับคนที่กำลังจะขายบ้าน หรือหาบ้านอยู่ ก็สามารถใช้บริการพวกเรา คนขายบ้านได้เลยนะครับ
ตอนนี้พวกเราขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในรายการ คนขายบ้านครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ